สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เมิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหากินหาอยู่พู้นแหละเนาะพี่น้อง สาวนุกสิพาเข้าป่าเข้าดงพู้นแหละ ไปหาหน่อไม้อยู่ห้วยอยู่ฮ่องพู้นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนุกก็สิไปกับ สาวนุกยังบ่บอกดอกเนาะว่าสาวนุกสิไปกับไผพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะว่าสาวนุกสิไปกับไผ แล้วก็สาวนุกสิได้บ่เนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวนุกกะเกียมเครื่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกระต่าเนาะ แล้วก็มีดเนาะพี่น้อง พู้นแหละ สาวนุกก็สิเข้าดงเข้าเหล่าพู้นแหละพี่น้อง บาดนี้ สาวนุกก็สิไปกับแม่ของสาวนุกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอีแม่เพิ่น
สบายดี
พู้นแหละ เข้าดงเข้าเหล่าพู้นแหละบาดนี้ เพิ่นก็ใส่เกิบได้พี่น้อง มื้อนี้สิเข้าเหล่าเนาะ พู้นแหละพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ป่าหน่อไม้พู้นแหละบาดนี้ ตอนนี้สาวนุกกับแม่ก็มาฮอดป่าหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นป่าหน่อไม้เนาะ อีแม่เพิ่นพาเข้าแล้วพี่น้อง สาวนุกก็บ่ได้มาหาแต่โดนแล้วเนาะในป่านี่ มาแต่น้อยๆพู้นแหละตะกี้พู้น สาวนุกก็ได้มีบ่แม่ คนหาบ่จักเด้ มาก่อนสาวนุกบ่จักเด้เนาะ โอ้ย หน่อไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย หนามนะพี่น้อง ก็ โอ้ย หนามก็สนุกเลย นุกพาเข้าหาหน่อไม้ไผ่เนาะ จักสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ อันนี้มันบ่แม่นหน่อไม้ปลูกเนาะพี่น้อง มันสิเป็นหน่อไม้ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหน่อไม้ปลูกได้ หน่อไม้เกิดธรรมชาติเนาะพี่น้อง เป็นแหนงน้อยพี่น้อง อ่อนๆเลยเนาะ อ่อนเลยพี่น้อง หน่อไม้น้ำหมอกเนาะ แกงกะแซ่บเลยพี่น้อง น้อยเนาะ อ่อน ป้าด เพี้ยกินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ไปปอกหน่อไม้เนาะพี่น้อง ซ่อมหน่อไม้แล้วเลยพี่น้อง แหนงน้อยๆนี่แกงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เฮาแกงแบบแกงเบิดเลยเนาะ บ่ต้องผ่า ก็อึดๆพี่น้อง เพราะว่าหลายคนเขาก็หาเนาะ แต่บ่แม่นห้วยที่สาวนุกไปมื้อนั้นเนาะพี่น้อง มันคนละห้วยเนาะ อันนี้ก็ห้วยหนึ่งต่างหากอีกเนาะ มันหาเบิดแล้ว สาวนุกสิเอาพี่น้องสองอัน สองอันเนาะ งามๆ พี่น้อง มื้อนี้หากินตามเครือห้วยพี่น้องเอ้ย มืดฝนพี่น้อง ครึ้มฝน คือฝนสิบ่ตกดอกพี่น้อง แต่ก็ครึ้ม ครึ้มลมซื่อๆ เนาะ โอ้ น้ำไหลคักอีหลีพี่น้อง เย็นคักอีหลีน้ำอยู่ห้วย ปลากะแล่นเล็ดๆๆๆ อยู่ สนุกสิข้ามฝั่ง หน่อไม้กอนี่พี่น้อง มีบ่ โอ้ย บ่มีพี่น้องเอ้ย ทางคือตันพี่น้องบาดนี้ โอ้ย สนุกสิไปก่อน ก็ปลากะแล่นหลายๆ เด้อพี่น้อง น้ำเย็นคักเลย หากินตามห้วยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สนุกสิลงห้วยเด้อพี่น้องบาดนี้ โอ้ บ่อนลงก็ได้ โอ้ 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 สั่นอีหลีพี่น้องผู้ สนุกลงอยู่นี่เนาะ ตอนนี้สนุกก็สิมาปอกหน่อไม้เนาะพี่น้อง ปอกใส่กะต่าเนาะ เหงื่อไหลไคลย้อยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หน้าดำตาแดงเลยพี่น้องเอ้ย มันแดด หน่อไม้ก็บ่อยากมีปานใดพี่น้อง บ่คนหาหลายเนาะ บ่มีปานใด แก่ หน่อไม้ก็อึดเลยพี่น้องเอ้ย หายาก หน่อไม้ไร่ แกงกินตอนเที่ยงเนาะพี่น้องแซ่บๆเลย มาเด้อพี่น้อง ไผอยากก็ได้เนาะ กินแกงหน่อไม้นำสนุกอีกแล้วมื้อนี้ บ่กินหน่อไม้จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย จักแนวกิน แกงหน่อไม้ อาหารหลักของบ้านเฮาเนาะ ของสนุกก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง สนุกบ่ได้มาแต่กับอีแม่สองคนเนาะ สนุกมากับเอื้อยของสนุกพร้อมเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเอื้อยของสนุกพี่น้อง
สบายดี
เพิ่นก็มาหาหน่อไม้นำสนุกเนาะพี่น้อง สนุกก็ได้หลายเติบแล้วแหละพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ ฮ้อนแดดแฮงพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ตั้งช่องเป็นของเพิ่นเองเนาะพี่น้อง จังใดสนุกก็ขอฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดติดตามให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อ ชื่อช่องสาวแตงคนบ้านป่าเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นก็เป็นเอื้อยของสนุกนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้สิพากันกินแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเลยพี่น้อง สนุกก็สิโค้งเมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าได้พอแกงแล้วเนาะ อีแม่เพิ่นก็อยู่พู้น ฟากห้วยพู้นแหละพี่น้อง ก็สิไปฮ้องหากันอยู่ดอกเนาะ โอเคพี่น้อง สนุกก็สิพาเมือบัดนี้ เบิ่งกะต่าหน่อไม้สนุก อันนี้สิเป็นของสนุกเนาะ เบิ่งยาย ของยาย ของเสด็จแม่ โอ้ ยายก็ได้หลาย เมือบัดนี้ ไป ย่าง
สบายดี เมือเด้อพี่น้อง เมือเด้อ เมือเด้อ บัดนี้นะ
พู้นแหละ สนุกก็สิพาเมือนาพู้นแหละพี่น้อง บาดนี้ ข้าวเจ้าเพิ่นเนาะ
เจ้าหอมบ่แม่
ข้าวเจ้า ได้กระตาไผกระตามันพี่น้องเมื่อแหละบาดนี้ เอาบ่ผักขะแยงยาย ป้าพี่น้องผักขะแยงเต็มอยู่นะ มันอึดเลย สนุกกับมาฮอนหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกับสิปอกหน่อไม้บัดนี้เนาะสนุกกับสิปอกหน่อไม้แหละพี่น้อง บ่มีนางพี่น้องจะเจียนอะไรกินอีแม่เพนว่าสิหนึ่งจับแจ่วพริกพี่น้องกะ อ่ะไปเบิ่งไปส้มสนุกปอกหน่อไม้เนาะ
เออ ขัดยาวตอนไหน
โอ้ยหัวลมออกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หัวลมวิวเลย หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ เอามามาบอกมา มายายมา เดี๋ยวหนูทำเองนะ หัวลมออกเลยพี่น้องเอ้ย หนาวลมหนาวเลยเหรอวะนี่บอก หัวลมออกแล้ว นั่งกินจ้ำแจ่วแล้วแซ่บ บ่มียางเนาะแม่ ทำไม แกงหน่อไม้ไหลบ่มียานาง ก็ต้มกันเนาะ ต้นนะ
ก็จะได้หน่อไม้ไหลก็จะได้
มาน้ำใส่เลย เอามาใส่หน่อไม้ไหลนะ เด้หน่อไม้ไหลกระบ้องมันบ่ได้คือหมูได้แม่ อยากกิน
ไม้ไหลกับป้า
หน่อไม้ไหลบ้านนี่บ่
แล้วไม้ไผ่ใส่ป้า
เออมาไผ่ใส่กระต่าย บอกหน่อไม้ไหล โอ้ลมออกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เจ้าว่าฝนเบิดแล้วไปจังเนาะเพิ่นว่าลูกท้ายพังเบิ่งเพิ่นว่าพายุลูกท้ายบ่มันสิสุดท้ายบ่เนาะ สนุกก็ยังบ่ฮู้เนาะ แกงแซ่บไปดอกแกงเนาะเนาะแม่ นึ่งกินได้แม่ตัวหนึ่งนะ ทำไมไหลนึ่ง อ่อนมากเลย ไปหาซื้อหมูหุ่งดีกว่า จะมาเห็น เดือน 11 เลยแม่เดือน 11 แล้วแม่
เดือน 10
เดือน 11 โอ้ยเดือน 11 หลาว
เออ
ก็น่าลมจัง
ไวเลยนะแม่ ว่าไวเลยอะ สิ้นปีแล้ว
ลองแล้ว เขางานเขาอ่อยก้มแล้วหรือว่าแม่
แล้วเบิดแล้ว
พอดีทำแล้วเบิดเนาะแกมสินมาเกี่ยวของงานอีก ตัวใดแม่เขางานฮะ
เออเดี๋ยวช่องชอบ พอแล้วก็แดง แปดชอบ
โอ้ยจะนางก็อึดแต่เนาะอัน เอาสิแกงหน่อไม้อะนางบ่มีพี่น้องเอ้ย โอ้โกย
บ่ได้กินซ้ำแล้วมันได้แกงหน่อไม้
เบิ่งสิไปเบิ่งหน้าป้าจักว่ามี
บ่มีหอดจะนางใส่แบบนี้แล้วแล้ว
ไปเบิ่งหน้าป้า สิไปเบิ่งหมักหุ่งเรามีบ่แม่หมักหุ่ง มันจะพอซื้อมา สิตำหมักหุ่ง บ่กินแล้วนี่ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะสนุกกับสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เพราะว่าหน่อไม้กระปอกแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องกสิไปหายานางเนาะวันนี้ยันสนุกยังบ่มียานางแกงพี่น้องเอ้ย สนุกกสิไปหายานางต่อพี่น้องมัน จังไดสนุกกะ ฝากซ่องเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องสาวแตงคนบ้านป่าเนาะซ่องของ เอื้อยของสนุกเนาะพี่น้องกะอย่าลืมเข้าไปติดตามแล้วกะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้อง สนุกก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็หับเบิ่งหับชมคลิปสนุกแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง สนุกก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายๆเด้อหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะจังใดกะ อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้อง
โตน่ะเด้อจ้าช่องสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะ จะได้ก็เข้าไป
ให้กำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้อง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหละพี่น้องกะ จังไดเพิ่นก็ยังมือใหม่เนาะพี่น้องก็คือสนุกนี่แหละพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี
สบายดีสวัสดีจ้า